หนุ่มกรรชัยปั่นมาก ถามพิธาคุณแอฟเล่นละครดีไหม แฟนคลับฟินเวอร์ ทักษอรให้หนุ่มทิมพิธาตอบอยู่บ่อยครั้ง และหนึ่งในคำถามที่พี่หนุ่มถามทิมพิธาไปก็คือ คุณแอฟทักษอรเล่นละครดีไหม ซึ่งทางด้านของทิมพิธาก็ได้มีอาการยิ้มเล็กน้อยด้วยความเขินอาย ก่อนจะบอกว่าก็ดีครับ ดี ที่สำคัญช่วงใกล้จะจบรายการ ทางด้านของทิมเองยังมีการพูดหยอกล้อกับพี่หนุ่มกรรชัยอีกด้วยว่า เดี๋ยวไปเจอกันที่รายการสามแซ่บที่พี่หนุ่มเป็นพิธีกรอยู่ ซึ่งพี่หนุ่มเองก็บอกว่าจริงหรือเปล่า
เลย
เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่สามแซ่บเอาไหมล่ะ
ไปหรือเปล่า
อ่า ไปดิไม่ไม่ไป
เอาไปหรือเปล่าเอาคุณพิธาคุณพิธาพูดไปหรือเปล่าเนี่ย
ไป เอ่อถ้าเชิญก็ไปแต่กลัวไม่เชิญ
จะไปออกสามแซบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวันนั้นนะผมผมกับชมพู่จะไม่ขอสัมภาษณ์ผมจะให้แอฟสัมภาษณ์คนเดียว ได้ไหม
<laughs> สบายสบาย
งานนี้ทำเอาแฟนคลับพากันฟินแบบสุดๆ เพราะก็อย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วว่ามีด้อมส้มอยู่จำนวนไม่น้อยที่พยายามจะจิ้นคู่นี้กันอยู่นั่นเอง